กรกต เกตุแก้วครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับอัปเดตสถานการณ์ นะครับช่วงประมาณเที่ยงนะครับปรากฏว่าเขมรได้เปิดฉาก ยิงทั้งปืนกลยิงทั้งปืนคอนะครับหรือว่าเครื่องยิงลูกระเบิดนะครับ เข้ามาที่บริเวณ ช่องอานม้านะครับซึ่งบริเวณเนิน600และก็เนิน677นะครับรวมทั้งเนิน572นะครับ เป็นการยิงยั่วยุและก็ยิงทำลายไม่ใช่ยั่วยุธรรมดานะครับเพราะว่า ปืนที่เขายิงเข้ามาเนี่ยมันมีลูกหนึ่งนะเกือบถูกทหารไทยนะครับ เฉียวไปประมาณ10 เซนติเมตรนะครับโชคดีนะครับที่มันไม่ถูก แล้วก็ลูกปืนคอที่เขายิงเข้ามา ประมาณ8นัดประมาณ8ลูกด้วยกันส่วนปืนกลนี่ก็มากมายนะครับ ที่เขายิงรัวขึ้นมา แล้วเขมรยังมีการไปออกข่าวว่าประเทศไทยยิงนะครับทหารไทยยิงเขาก่อน นะครับอันนั้นคือนิสัยของเขาเขาสร้างเรื่องเขาเตรียมการอยู่แล้วเขาวางแผนไว้หมดแล้วนะครับ เขาทำแบบนั้นเพื่อที่จะ หลอกชาวโลกนะครับบอกว่าไทยเนี่ยเป็นคนเกเรไทยเป็นคนที่ยิง พวกเขานะครับเป็นผู้ที่ดำเนินโดยที่เขาไม่ได้ตอบโต้ซึ่งพวกเราก็รู้นิสัยเขาอยู่นะครับ ก็ จะให้ทหารไทยเราเนี่ยทนไปแค่ไหนนะครับผมดูข่าวแล้วก็อึดอัดนะครับ เห็นเหตุการณ์ต่างๆที่ทางทหารไทยถูกกระทำนะครับ ถูกย่ำยีทุกเรื่องทุกราวนะครับ ก็ได้แต่ทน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 นะครับแม้ว่าเราจะตอบโต้ปืนเล็กไปบ้างนะครับ แต่เมื่อไม่มีคำสั่งให้ยิงถล่มโจมตี เราก็จึงได้แต่ทนทหารในแนวชายแดนนะครับ ซึ่ง จะด้วยเหตุผลกลไกใดก็ช่างนะครับที่ทางหน่วยเหนือเขาให้เราอดทน นะครับ อย่าลืมว่าชีวิตของคนไทยชีวิตของทหารไทย อยู่ที่แนวชายแดนนะครับมันไม่มีอะไรนะครับตายแล้วตายเลยนะครับ เขามีพ่อมีแม่มีลูกมีเมียที่รออยู่ทางบ้านนะครับ ตายโดยที่ไม่ได้ยิงต่อสู้นี้มันผมว่าศักดิ์ศรีของนักรบ มันไม่รู้จะอยู่ที่ไหนนะครับ จะเป็นสิ่งที่เสียใจมากๆนะครับ ผมเคยบอกตัวเองสมัยผมรบนะครับ คืออย่างน้อยๆก็ต้องก่อนจะตายเราก็ต้องได้ฆ่าเขาบ้างก็ยังดีนะครับ อันนี้ตั้งรับอย่างเดียวแบบนี้ก็มันก็อึดอัดนะครับพี่น้องประชาชนคนไทย ก็อึดอัดไปด้วยนะครับน้องๆทหารที่อยู่แนวชายแดนยิ่งลำบากใจใหญ่เลยนะครับ จะตอบโต้รุนแรงก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีคำสั่งจากหน่วยเหนือนะครับ คือ ทางหน่วยเหนือเราก็อาจจะนะครับทางผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองทางกองทัพอาจจะวางแผนว่า ให้เราทำตัวเป็นสุภาพบุรุษ เราไม่ไปรังแกประเทศที่เล็กกว่า นะครับ แต่ท่านรู้ไหมว่าที่เขายิงมาเนี่ยถ้าโดนทหารไทยเรา ตายนะครับ ตายจริงๆไม่ได้ตายเล่นๆนะครับ แล้วยังจะให้ต้องอดทนไปถึงไหนอีกนะครับ หรือจะรอให้นะครับอาจจะรอให้ทางเขมรเนี่ยถล่ม เข้ามาในพื้นที่พลเรือนนะครับ อาจจะให้เขารอยิงปืนใหญ่หรือยิง BM21 มาถูกชาวบ้านตายก่อนจึงจะเปิด จึงจะมีการ ถล่มกลับไปอย่างนั้นใช่ไหมครับ ถ้าแบบนั้นก็แสดงว่าผู้หลักผู้ใหญ่มองไม่เห็นคุณค่า มองไม่เห็นชีวิตของคนไทยมีค่านะครับถ้าจะรอให้เขายิงจนเรา ถล่มถูกบ้านเรือนถูกชาวบ้านตายไปก่อนหรือว่าถูกทหารเราตายไปก่อนจึงจะมีการตอบโต้ แบบนั้นผมว่าไม่เข้าท่าเท่าไหร่นะครับ มัวแต่ไปสนใจแต่สายตาชาวโลกนะครับ ไปสนใจแต่กลัวว่าชาวโลกเขาจะ ว่าเราไปรังแกประเทศที่เล็กกว่า ซึ่งอยากจะให้ท่านลองหันหน้าไปดูนะครับลองทบทวนบทบาทที่ผ่านมา ของเขมรที่มันทำต่อประเทศไทยนะครับมันยั่วยุมันยิงปืนมันทำผิดสัญญา MOU มันทำผิดกฎ ในข้อตกลงที่หยุดยิงนะครับแล้วก็มันทำ เอามาวางกับระเบิดกี่ครั้งไปแล้วนะครับผิดสัญญาออตตาวาผิดสัญญา UN อยากจะถามว่าที่ผ่านๆมาที่มันทำมาตลอดนะครับ มีประเทศไหน ที่จะเข้ามา แสดงความไม่พอใจมาแสดงว่ามาตำหนิเขมรบ้างนะครับผมไม่เห็นประเทศไหนเขาตำหนิเลยนะครับ เห็นแต่เขมรมันก็ไม่สนใจผิดกติกาครั้งแล้วครั้งเล่ามันก็เฉย มันก็อยู่ได้ มันก็ยังทำต่อไป นะครับ แต่ ไทยเราเนี่ยจะทำอะไรก็กลัวนะครับกลัวว่า จะถูกชาวโลกมองไม่ดีนะครับเป็นแต่พระเอกอยู่ตลอดแบบนี้ก็ น้องๆทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนก็ แย่นะครับอึดอัดเต็มทนนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องระหว่างประเทศสองประเทศนะครับระหว่างเรากับกัมพูชา นะครับ เราควรจะ ตอบโต้ ให้เขา หยุดห้าวสักทีนะครับ ปล่อยไว้แบบนี้มันไม่จบสักทีนะครับ แล้วเพราะเราเกรงใจสายตาชาวโลกนะครับกลัวชาวโลกก็จะมองเราไม่ดีนะครับ ซึ่ง ผมเองก็อยากจะให้ทางกองทัพเนี่ยนะครับ ในเมื่อเขายิงมาเราก็แม่อัดไปเลยนะครับเรามีหลักฐานเยอะๆอยู่แล้ว ว่าเราไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มนะครับ เราต้องป้องกันตัวเรานะครับเขายิงมาจากจุดไหนปืนใหญ่มันอยู่ที่ไหนมันตั้งฐานไหนเรารู้อยู่แล้วก็ถล่มมันกลับไปเลยนะครับอย่างน้อยๆนะครับหรือจะบุกแม่เปิดสงครามไปเลยนะครับ ถ้าเราทำแบบนั้นนะครับถ้าเราเปิดสงครามลุยไปเลยผมคิดว่า ชาวโลกเขาก็คงจะเข้าใจประเทศไทย นะครับเขาคงไม่ตำหนิเราอะไรมากมายนะครับเขาก็รู้อยู่แล้วว่า เขมรเกเรนะครับ ถ้าเราใช้มาตรการเด็ดขาดแบบนั้นนะครับ เขมรจะต้องเสียเปรียบจะต้องสูญเสียแล้วก็เขาก็ต้องมีการ ขอเจรจานะครับ เพราะว่าคนที่สูญเสียมากๆคนที่สู้ไม่ได้ส่วนมากก็จะไม่ใช่ส่วนมากหรอกเป็นเรื่องปกติเลย คนที่ขอเจรจามันก็คือคนที่เสียเปรียบคนที่สู้ไม่ได้คนที่กำลังสูญเสียนะครับจะต้องเสียถ้าเขาเจรจามานะครับเราก็ต้องยื่นเงื่อนไข จะให้เราหยุดยิงจะให้เรา ไม่ต้อง ทำสงครามกับเขาแบบนี้ก็ต้องให้เขา ปฏิบัติตามข้อตกลงของเราข้อเสนอของเรานะครับเราอาจจะเสนอเอาการใช้มาตรา1:50,000ในแผนที่นะครับ มาตราส่วนนะครับ เราจะได้พื้นที่ดินแดนไปเราไม่ได้ลุกเขานะครับเราเอาตามดินแดนเอาเขตแดนเรา นะครับแล้วก็อีกหลายๆเรื่องนะที่เราได้เปรียบเราก็เสนอขึ้นไปนะครับ ถ้าเขาไม่ยอมเราก็ถล่มมันต่อไปนะครับ ผมเชื่อว่าชาวโลกเขาคงจะเข้าใจไทยนะครับ เขาคงจะเข้าใจว่าเรามีความจำเป็นต้องทำแบบนั้นเพราะว่าเราถูกเขมรเนี่ยมันทำ กับเราก่อนนะครับ ซึ่ง ในที่ผ่านๆมานะครับถ้าเรามัวแต่สนใจชาวโลกสนใจไอ้สายตาของคนทั่วไปทั้งโลกนะครับ ก็ไม่เห็นเขามาช่วยอะไรเราได้เลยนะครับ เรามีหลักฐานมากมายเยอะแยะนะครับ เขาก็ยังไม่สนใจนะครับ หลักฐานทั้งมันยิงพลเรือนของเรานะครับถล่มปั๊มน้ำมันถล่มโรงพยาบาลนะครับยิงเซเว่น ชาวบ้านพี่น้องคนไทยเราก็เสียชีวิตทั้งที่มันไม่ใช่พื้นที่การสู้รบนะครับ เขาก็ทำมาตลอดเราก็มีหลักฐานเก็บไว้นะครับแต่ว่าดูแล้วก็ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรมากมายนะครับ ขนาดสัญญาออตตาวานะครับ ผู้ระเบิดมันเข้ามาดักกี่ครั้งแล้วนะครับ เราก็มีหลักฐานชัดเจน นะครับ แต่ชาวโลกเขาก็ดูนะครับไม่เห็นเรา คนที่ตายไปก็ไม่ได้กลับขึ้นมาคนที่ขาขาดไปก็ไม่ได้ขาขึ้นมานะครับเรียกว่าเสียไปฟรีๆเสียชีวิตไปฟรีๆสูญเสียแขนเสียขาไปฟรีๆนะครับ ไม่เห็นมีชาติไหนนะครับเขาออกมาประณามเขมรเลยนะครับ หรือว่า FC ว่าไม่จริง ผมก็ดูอยู่นี่นะครับไม่เห็นมันมีอะไรนะครับ เพราะเรามัวแต่แคร์สายตาชาวโลกนั่นเองนะครับ อยากจะให้เอาอย่างนะครับอาหันไปดูประเทศ ต่างๆต่อไปนี้นะครับว่าเขาถล่มกันเขายิงกันเขาเละกันแค่ไหน เขาไม่เห็นสนใจชาวโลกเลยนะครับและก็ไม่เห็นชาวโลกหรือว่าองค์การต่างๆไป ทำอะไรเขาได้นะครับเช่นนะครับยูเครน รัสเซีย อิสราเอลอิหร่าน เยเมนเวเนซุเอลา พวกเขายิงกันถล่มกันซัดกันนะครับ แม้ว่าจะมีเสียง จากประเทศอื่นเขาบอกว่าให้หยุดยิงให้หยุดยิงให้ลบให้หยุดให้เจรจาลบกันหยุดยิงนะครับ แต่พวกนี้เขาก็ไม่เห็นสนใจเลยนะครับถล่มกันสูญเสียไปมากมายนะครับ ก็ ไม่เห็นต่างชาติไปทำอะไรเขาได้นะครับ ประเทศไทยถ้าเราจะทำแบบนั้นนะครับในเมื่อเราไม่เป็นฝ่ายเริ่มต้นเราถูก เขมร มายั่วยุมายิงแกมารังแกมายิงพวกเราก่อนแบบนี้ถ้าเราจะทำเลียนแบบพวก ยูเครนรัสเซียนะครับอิสราเอลอิหร่านเยเมนเวเนซุเอลาพวกนี้ เราจะทำแบบเขาบ้าง เราก็น่าจะทำได้นะครับ เขมรจะได้หยุดห้าวสักทีนะครับ เพราะว่าการเจรจากับเขมรเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับมันไม่มีประโยชน์ ประท้วงไปกี่ร้อยใบกี่ร้อย ครั้งแล้วกี่ปีแล้ว มันก็ยังเหมือนเดิมนะครับมันก็ยังเหมือนเดิมวันนี้มันก็ยังโอหังมันก็ยัง ยิงทั้งปืนคอนะครับยิงทั้งปืนกลถล่มเข้ามา ใส่ทหารไทยนะครับ ไอเราก็รู้สึกว่า มีการประท้วงเตรียมตัวที่จะประท้วง <laughs> ก็ประท้วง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 อยู่นั่นแหละครับประเทศไทย แต่ เราไม่ใช้มาตรการเด็ดขาดมันก็จะไม่จบไม่สิ้นเขมรก็ยังจะต้องกำเริบสืบสานอยู่ต่อไป นะครับผมถึงคิดว่าสมควรนะครับสมควรที่จะตอบโต้อย่างรุนแรง นะครับ โจร นะครับมันไม่มีสัจจะแม้ว่าจะเจรจากันแล้วมันก็ยังไม่ปฏิบัติตาม เราสมควรอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องตอบโต้ อย่างรุนแรง นะครับเรารอดูนะครับรอดูว่า จะรอให้พี่น้องประชาชนคนไทยเรา เสียชีวิตก่อนหรือเปล่าให้ทหารเราเสียชีวิตก่อนหรือเปล่านะครับ หรือว่าเสียชีวิตแล้วก็ยังเฉย นะครับ ตอนแรกก็มั่นใจตอนแม่ทัพที่พูดบอกว่า ถ้าถลำมายิงมาเราก็จะต้องตอบโต้นะครับแต่ว่าตอนนี้เขายิงแล้วนะครับ เราก็ยัง รู้สึกว่าจะมีการตอบโต้ด้วยปืนเล็กป๊อปแป๊ะๆนะครับ ที่จริงนะครับ ถ้าจะตอบโต้เราก็ต้องใช้มาตรการเด็ดขาดเลยนะครับ ฐานมันอยู่แถวนั้นเรารู้อยู่แล้วว่ามันยิงขึ้นมาจากแถวไหน ถล่มมันไปเลยนะครับให้มันรู้มันจะได้ไม่กล้ากำแหงมันจะได้ไม่กล้ามาห้าวอีกนะครับ ไม่ต้องไปสนใจเท่าไหร่นะครับสายตาของชาวโลก เพราะว่าเรา ไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่ม ทุกคนก็รู้นะครับ ทหารที่อยู่ในพื้นที่มันก็กดดันนะครับแบบนี้ให้รอรับรอรับรอรับ รับลูกกระสุน รับลูกปืนจากเขายิงมาแบบนี้นะครับ มันก็จะอึดอัด นะครับถ้าตายถ้าถูกพลาดไปมีเสียชีวิตไปมันก็คือตายจริงๆมันไม่ได้ฟื้นขึ้นมานะครับ ผมจึงบอกน้องๆนะครับน้องๆที่อยู่ตามแนวชายแดนว่า อย่าซื่อ จนเขามองว่าเราเป็นคนโง่นะครับ เราไม่ต้องซื่อขนาดนั้นนะครับ ถ้าหากว่าอันไหนที่พอตอบโต้ก็ต้องตอบโต้นะครับ มันยิงเราได้เราก็ต้องยิงมันได้ เพื่อรักษาชีวิตของเรานะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับเพราะว่าผมสมัยผมรบเนี่ยพวกผมจะไม่ค่อยมี เรื่องการเจรจานะครับสมัยนั้นไม่มีเลยนะครับเจรจา ก็คือถ้าเจอหรือว่าจะมันยิงมาเราก็ต้องยิงถล่มโจมตีมันเลย นะครับ เพราะว่าเจ้านายหรือว่าผู้บังคับบัญชาของเราเนี่ยระดับใหญ่ๆสูงๆเขาไม่ได้อยู่ในสนามรบกับพวกเรานะครับ บางทีเราก็ ซื่อปฏิบัติตามคำสั่งจนเกินไป ก็ทำให้เราเนี่ยอาจจะพลาดเสียชีวิตได้ นะครับซึ่ง คนสั่งการไม่ได้มาเสียชีวิตกับพวกเรา นะครับ เขมรมันเถื่อนมาเราก็ต้องเถื่อนกลับ มันจะได้สมน้ำสมเนื้อกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นความรู้สึก ของผม นะครับซึ่งถ้าเป็นยุคของผมแล้วมันจะต้องเป็นแบบนั้น แต่ทุกวันนี้มันก็อย่างว่าโลกมันเปลี่ยนไปนะครับแคร์สายตาชาวโลก แต่ถ้าเราจะแคร์สายตาชาวโลกขนาดนั้นให้เรามองดู เขมรมันสนใจกับชาวโลกไหมมันทำอะไรกับเราบ้างนะครับ แล้วที่ประเทศอื่นอย่างรัสเซียยูเครนอิสราเอลอิหร่านเยเมนเวเนซุเอลาพวกนี้นะครับที่เขารบกัน เขาก็ไม่เห็นแคร์สายตาชาวโลกนะครับ ก็ ถ้าหากว่าเขมรเปิดมาอีกนะครับ น้องๆทหารก็พิจารณาเองก็แล้วกันนะครับ มันเป็น ว่าเราจะต้อง จริงๆแล้วนะครับการยิงถ้าเป็นนักรบอยู่ในสนามรบนะครับถ้าอยากมีชีวิตรอด เราต้องฆ่ามันก่อนที่มันจะฆ่าเรา นะครับถ้ามันยิงมาแบบนี้เราก็ต้องอัด ไม่ใช่อย่ายิงแค่ปืนเล็กนะครับ ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเขมรมันรู้ว่าเราไม่ทำอะไรระวังมันจะทำอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆระวัง sniper ของมันด้วยนะครับ มันจะส่องเราวันไหนก็ไม่รู้นะครับอย่างวันนี้ก็ เห็นว่า ห่างเกือบถูกตรงที่นอนอยู่ห่าง จาก ทหารไทยเราแค่10 เซนติเมตรนะครับ ก็ดวงดีไปนะครับ ถ้าตายก็คงจะตายฟรี จริงอยู่กองทัพเขาดูแลคนที่เสียชีวิตในสนามนะครับแต่ว่ามันคุ้มกันไหม ที่เราจะต้องไปตายโดยที่ว่าเราไม่ได้ยิง ฝ่ายตรงข้ามแม้แต่นัดเดียว นะครับมันก็เป็นความเสียใจของนักรบนะครับ อย่างน้อยๆก็ได้แลกกันก่อนที่จะตายก็ยังดี นะครับผม โอเคนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ก็ ทุกคนคงจะรู้แล้วนะครับถึงผมไม่พูดให้ฟังก็อยู่ในโลกโซเชียลก็เยอะแยะนะครับว่าวันนี้ เขมรมันกำแหงมากช่วงประมาณเที่ยงนะครับ บริเวณช่องอานม้านะครับมันก็ยิงปืนคอ ใส่ตรงฐานทหารไทยนะครับแล้วก็ยิง ปืนกลนะครับปืนเล็กต่างๆ มันได้ใจนั่นเองนะครับมันได้ใจ ก็ขอบคุณ คุณทองศรีนะครับคุณทองศรีทักทายครับสวัสดีครับ คุณนิด นะครับ คุณนิด AIS ใช่ไหมเนี่ย ทักทายครับขอบคุณนะครับที่เข้ามา ก็ รอดูนะครับว่ามันจะมีอะไรอีกไหม คืนนี้พรุ่งนี้นะครับ แต่เขาก็คงแต่ผมมั่นใจว่ายังไงก็ต้องรบกันแต่ไม่รู้วันไหนนะครับเขาอาจจะเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนผ่าน มีการเปลี่ยนนายก แม่ทัพภาคที่1เอาแม่ทัพภาคที่2เนี่ยแหละมีการเปลี่ยนคนนะครับคนแรกคนปัจจุบันก็จะเกษียณไป ตอนสิ้นเดือนนี้นะครับแล้วก็คนใหม่ขึ้นมา ผมคิดว่าตอนนั้นนะครับเขมรมันจะต้อง เปิดนะครับมันเปิดตอนนี้มันกำลังลองเชิงกันอยู่นะครับกำลังแย่เราหนักนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับน้องๆเพราะว่าเขาเขมรเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้ก็อย่างที่เราเห็นมา มันเป็นกันหมดนะครับตั้งแต่ชาวบ้านยันนายกรัฐมนตรีของมันนะครับก็คือพูดเชื่อถือไม่ได้ นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เล่าสู่กันฟังเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผม ขอบคุณครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ